สวัสดีค่ะ วันนี้เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ ขอเช็คพลังงานนะคะว่า อยากรู้ไหมคะว่า แม่สามีคิดกับเรายังไงคะนะคะ วันนี้มารับฟังดวงไปพร้อมๆกันนะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ เพราะไม่ได้เจาะจงนะคะ เฉพาะส่วนบุคคลนะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดให้ซิว่า แม่สามีคิดยังไงกับเราอยู่นะคะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ นี่คือพลังงานดวงนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะ หยุดฟังคำทำนายไปพร้อมกันนะคะ วันนี้เทวิกาเรียกทรัพย์จะขอเปิด คำทำนายให้นะคะว่า แม่สามีคิดยังไงกับเราคะนะคะ อืม ขอดูสิ ว่า ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับเราอยู่ เขารักเราบ้างไหม ว้าว ใครที่ผ่านเข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ บอกเลยว่านะคะ แม่สามีของคุณนะ สำหรับคนที่มีคู่มี มีคู่กันอยู่แล้วนะ อยากรู้ไหมแม่สามีคุณคิดกับคุณยังไง เขารักคุณมาก เขาเห็นคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ เขาพอใจเป็นอย่างมากที่ลูกเขาอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากให้ลูกเขาได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ เขารักคุณเปรียบเสมือนลูกของเขาเลยนะคะ
Wow.
เขารักคุณมากๆเลยค่ะ รักจากใจจริงเลยนะคะ ถ้าเขามีเงินมีทรัพย์ เขาก็จะให้คุณ กับลูก เพราะมันขึ้นมาเลยว่า เขาอยากให้คุณมีลูกนะคะ อยากให้คุณมีหลานให้เขา ถ้าคนที่แต่งงานกันแล้วยังไม่มีหลานนะคะ บอกเลยว่าแม่สามีแม่แฟนนะ อยากได้ลูกนะ อยากได้หลาน อยากได้เหลนนะคะ แต่ถ้าใครที่มีแล้ว บอกเลยว่าท่านอยากจะให้มีเพิ่มนะคะ ท่านอยากจะให้มีเพิ่ม เพราะตอนเนี้ย ท่านอารมณ์เหมือนท่านแก่แล้ว ท่านอยากเลี้ยงหลานแล้ว ท่านอยากมีหลาน ท่านพอใจคุณ นะคะ พอใจคุณไปอย่างมาก ปลื้มคุณรักคุณนะคะ อยากจะแต่ง อยากจะอยู่อ่าอยากจะได้คนคนนี้แหละนะคะ มาเป็นคู่ชีวิตของลูกเขาค่ะ เพราะว่ารักคุณมากนะคะ เชื่อในความเก่งความฉลาดของคุณและความสามารถของคุณ มองว่าคุณจะพาลูกเขาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เติบโต และคุณก็รักลูกเขาจริงๆนะคะ แม่สามีเขารักคุณมากค่ะนะคะ รักคุณเปรียบเสมือน ดังลูกของเขาเลยค่ะนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะยินดีด้วย บอกเลยค่ะว่าแม่สามีรักเรานะคะ สิ่งไหนมรดกที่เขามีนะคะ เขามีโอกาสที่จะแบ่งให้คุณกับลูกนะคะ เขารักคุณนะคะอ่าเขารักคุณนะ บอกเลยว่ารักเหมือนลูกแท้ๆนะ เมตตาคุณ เอ็นดูคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ และก็มาสื่อให้บอกนะคะ มาสื่อให้บอกว่าแม่สามีของคุณนะคะ แม่แฟนของคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขารักคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ บอกเลยค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เขาดีใจมากๆที่ได้คุณนะคะ เป็นลูกเขยหรือ เป็น ลูกสะใภ้นะคะ เขายินดีมากๆเลย และเขาก็อยากให้คุณมีลูกมีหลานให้เขาเพิ่มจากที่มีอยู่แล้ว อยากให้มีเพิ่มนะคะ มองว่าครอบครัว คือไม่มีอะไรต้องคิดแล้วนะคะ ว่าได้ครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะนะคะ เขาก็รักนะ แล้วเขาก็พร้อมที่สนับสนุนและ support ค่ะ ในเรื่องของการเงิน หรือทรัพย์สินที่เขามีนะคะ เขาพร้อมที่จะแบ่งทรัพย์สินให้แก่คุณนะ ยินดีมากค่ะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ